สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวัน วันที่สี่แล้วเนาะที่หิมะตกมันตกมาตั้งแต่เริ่มวันวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วน่าจะน่าจะวันที่ห้าแล้วเนาะก็ยังเยอะอยู่ข้างหลังนี่คือไปแจ้งเทศบาลให้เขามาช่วยเกตให้ไม่นั้นออกบ้านไม่ได้พอดีเมื่อวานจะไปหาหมอแฟนก็จะไปหาหมอก็เลยต้องให้เทศบาลมาเกตนะเราถึงได้ออกกันได้ไม่นั้นสามชั่วโมงก็โกยสามชั่วโมงโกยไปได้แค่แค่นี้เองนะโกยไม่เสร็จนะโอ้โหเนี่ยอยากให้พี่น้องแหมคนที่เมืองไทยก็อยากจะเล่นหิมะเนาะนี่หน้าบ้านพี่มาดามจันเนาะโอ้เนี่ยหยิบให้ดูเนาะเนี่ยมันก็ฟุยๆอย่างเงี้ยมันมันมันสนุกมากเลยมันน่าเล่นแต่มันไม่ไหวมันจะตายมันหนาวนี่พี่มาดามจันออกมาแป๊บเดียวดูพี่เหมียวเดี๋ยวให้ดูแมว แมวมันก็อยากมาเล่น นะแมวมันไม่เคยเห็นเนี่ยวิ่งจุดเลย อันนี้คือคอกม้าไม่รู้ม้าอยู่ไหนนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวพี่มาดามจันให้ดูช้าๆอันนี้ก็คือแดดส่องหน้าแดดดีมากอันนี้ก็คือเป็นหน้าบ้านพี่มาดามจันที่เปิดร้านนวดตอนนี้ร้านนวดก็ยังไม่เปิดนะพี่มาดามจันก็เลยออกมาไลฟ์สดเล่าเรื่องราวในชีวิตที่พี่มาดามจันมาอยู่เยอรมันนะอ่ะเดี๋ยวพี่มาดามจันไปเล่าต่อว่าได้งานแล้วเป็นยังไงได้เงินเดือนเยอะไหม มีสัญญาแบบไหนบ้างนะอ่ะเดี๋ยวไปฟังกัน อ่ะไปต่อไปต่อนะพี่มาดามจันก็มาเล่าต่อว่า พี่มาดามจันหลังจากที่เจอกับเชฟโดยบังเอิญที่พี่มาดามจันไปกินนะฮะไปกินกาแฟนะแล้วก็ได้งานก็คุยกันเซ็นสัญญากันโน่นนี่นั่นก็จะมีเอกสารมาให้พี่มาดามจันเซ็นนะเชฟก็จะทำคือบริษัทจะร่างเอกสารขึ้นมาฉบับหนึ่งว่าอ่าเราจะต้องเซ็นสัญญากับเขาว่าเราจะทำงานที่นี่เป็นเวลาฝึกงานเป็นเวลาสี่เดือนอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะ แล้วก็ผ่านการฝึกงานปุ๊บหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเนี่ยก็จะมีเอกสารอีกฉบับหนึ่งพี่น้องไม่ใช่ว่าโน่นนี่นั่นนะเขาจะดูตอนเราฝึกงานอีก ฝึกงานที่นี่ก็ฝึกงาน สาม สี่ สิบสอง สาม ฝึกงานที่นี่สี่เดือนเหมือนกันสี่เดือนฝึกงานสี่เดือนหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะแล้วก็จะมีเอกสารเอกสารใหม่มาอีกหนึ่งฉบับถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะมีเอกสารอีกหนึ่งฉบับคือ Vertrag ที่นี่เรียก Vertrag สัญญานะทำงานหนึ่งปีที่นี่จะต่อสัญญาปีต่อปีนะเชฟก็จะอธิบายเราว่าเออถ้าเธอทำดีไม่มีอะไรอะไรเงี้ยปีต่อไปก็ต่อสัญญาเรื่อยๆต่อสัญญาเรื่อยๆถ้าไม่มีปัญหาอะไรถ้าไม่มีก็คือไม่ต่อสัญญาก็เขามีสิทธิ์ไล่เราออกโดยที่จะต้องคือคือคุณดีกุงเราอะเชิญเราออกโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะ มีนะกฎหมายมัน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 ละเอียดเยอะแยะมากมายเลยต้องไปอ่านแต่ละที่แต่ละอะไรไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะมีมีอะไรมีมีเยอะมีเยอะเนาะมีเยอะที่ว่าเออโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยอ่านเอกสารคอยอ่านเอกสารเนาะ โอเคทีนี้ว่า เออทำงานเยอะแล้วพี่มาดามจันอะทำงานอะได้เงินเดือนเท่าไหร่ เนาะได้เงินเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวนะใจเย็นๆไปต่อนะว่าเราพี่มาดามจันอะทำงานครั้งแรกอะได้เงินเดือนเท่าไหร่นะเชฟก็เอาเอกสารมาให้เราดูว่า คือณเวลานี้ที่เขาจ้าง ณเวลานี้เก้าออยหนึ่งชั่วโมงเก้ายูโรยี่สิบห้าเซนต์ พี่มาดามจันได้ได้ค่าจ้างครั้งแรกเลยตอนที่พี่มาดามจันมาอยู่ได้ประมาณสามปีครึ่ง สามปีครึ่งนะเพราะว่า เออนะได้ค่าจ้างครั้งแรกเลยเก้ายูโรยี่สิบห้าเซนต์ นะ คือใครว่าได้สิบได้อะไรอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อคือเราต้องไปทำงานจริงเราถึงจะรู้เราถึงจะรู้ กฎหมายก็ออกมาค่าแรงขั้นต่ำคือสิบยูโรแต่ว่ามันมีมันมีอะไรอีกเยอะแยะมันมีอะไรเยอะแยะเพราะว่าเขาจะต้องมีค่าประกันมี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 ประกันสุขภาพเอ่ออะไรนะ อะไรนะภาษี โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เขาจะต้องจ่ายเราแล้วก็มี Rente ให้เราด้วยนะพี่มาดามจันทำงานเสียภาษีมี Rente นะ ถึงจะไม่เต็มแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ Minijob นะคือเสียภาษีให้รัฐบาลนะอย่างถูกต้องอย่างเงี้ยก็ทำถูกต้องไงมันจะแบบอืมนะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ละนะได้ชั่วโมงเก้า เก้าออยยี่สิบห้า นะเก้ายูโรยี่สิบห้าเซนต์นะครั้งแรกนะแต่ว่าพอครบสี่เดือนเขาก็ต่อสัญญาใหม่ต่อสัญญาใหม่เป็นหนึ่งปีเป็น Vertrag หนึ่งปีพอหนึ่งปีครบหนึ่งปีปุ๊บ ทีนี้ เออเดี๋ยวมามามาเล่าก่อนว่าว่าทำไมพี่มาดามจันถึงทำ ทำเสียภาษีนะเพราะว่าเชฟบอกว่าคือถ้าเราทำ Minijob อะเวลาเรา Urlaub อะเราจะไม่ได้ตังค์นะ เวลาเราพักร้อนอะเราไม่ได้เงินนะ Minijob อะแล้วก็ไม่มีประกันไม่มีไอ้ถ้าเราไม่เสียภาษีเราก็ไม่ได้ Rente ใช่ไหมแล้วก็เอ่อเวลาเราป่วยเราก็ไม่ได้ตังค์แต่ถ้าคุณทำเสียภาษีนะเวลาคุณพักร้อนคุณได้เงิน ได้เงินนะแล้วก็เวลาคุณป่วยคุณมีใบรับรองแพทย์ถูกต้องคุณก็ได้เงินนะ แล้วเอ่อคุณได้ Rente ด้วยคือเกษียณเงินเกษียณนะเขาจะคิดให้เราหมดเลยดีตรงนี้แล้วเวลาสิ้นปีมันจะมีโบนัสมันจะมีโบนัสที่เรียกเขาเรียก Weihnachtsgeld เราก็ได้ด้วยสมมุติเราได้เงินเดือนพันหนึ่งเราได้ครึ่งหนึ่งเราได้ห้าร้อยนะ เขาให้เลยเขาไม่มาแล้ววันเกิดเราอ่ะ เขาจะบริษัทเขาจะเจียกเงินวันเกิดมาให้พวกเราเพื่อไปจัดวันเกิดกัน ซื้อของขวัญซื้ออะไรให้กันก็แล้วแต่เขาจะแล้วพวกเราก็เจียดเงินคนละสิบยูโรเพื่อซื้อของขวัญหรือว่าซื้อบัตรกำนัลให้กัน นะ โอ้มัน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 มีมันมีปลีกย่อยอีกเยอะคือถ้าเขาไปทำแล้วค่อยๆเรียนรู้สนุกสนุกแล้วถามว่าพี่พี่มาดามจันชอบงานนี้ไหมโคตรชอบเลยเพราะอะไร เพราะมันพัดกับพี่มาดามจัน มันเป็นงานที่สนุกมากไม่ได้ยืนนิ่งๆมันเป็นงานที่เราต้อง Bewegung อะต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาแล้วก็ ข้อสำคัญคือได้ทิป คือทิปทุกเย็นน่ะเขาจะแบ่งกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวแม่บ้านเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยทุกคนทิป Trinkgeld เนี่ยที่นี่เขาเรียก Trinkgeld นะเงินเครื่องดื่มเนี่ยเขาจะแบ่งทุกเย็นได้ทุกวันถ้าคุณไปทำงานคุณได้เงิน Trinkgeld ได้เงินทิปทุกวัน เนาะ คือมันดีอะ ทิปอะวันละสิบยูโรแขกเยอะๆวันเสาร์วันอาทิตย์พี่มาดามจันเคยได้ยี่สิบนะ ยี่สิบยูโรไม่ใช่น้อยๆนะ วันละสิบวันละแปดเนี่ยคิดดูถ้าทำงานทุกวันเดือนหนึ่งเท่าไหร่ แล้วมันก็มีเหตุการณ์ด้วยนะถามว่ามีอมทิปไหมมี ถ้าจับไม่ได้ก็แล้วไปถ้าจับได้ก็ไล่ออกก็เหมือนกันเหมือนกันทุกที่ของพี่มาดามจันก็คือ Kellner คนนี้อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว คือเป็นคนฉลาดฉลาดมากๆมาทำงานทุกวัน มาทำงานทุกวัน แล้วก็ อมทิป อมทิปแล้วก็พอดีเอ่อ Koch เห็น Koch เห็นขวาขวาจะจับได้พี่มาดามจันอยู่อ่ะโดนอมทิปไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วอ่ะสามปีคือเขาอยู่มาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็พี่มาดามจันมาอยู่สามปีกว่ากับสี่ปีอ่ะเพิ่งจะจับได้ตอนพี่มาดามจันใกล้จะออกแล้วอ่ะคิดดูเขาอมไปเท่าไหร่ <laughs> นะ ก็เออเนาะ แล้วไอ้ที่อมแล้วจับไม่ได้อีกอะ ใช่ปะคนเรามันก็เนาะเออแต่ว่าจับได้คือคือทางบริษัทก็ไล่ออกนะขึ้นแบ็คลิสต์ขึ้นสีดำเลยอะไรเงี้ยเนาะมันก็ไม่น่าภูมิใจอะ <laughs> ไม่น่าภูมิใจหรอกอย่าทำอย่าหาทำเนาะ คนอื่นก็ทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยคือคือความซื่อสัตย์เนี่ยมันมัน เนาะมันมันมันได้ใจอะมันได้ใจนะคนที่เขาบอกว่าคนไม่เห็นแต่เทวดาเห็นอะไรเงี้ยก็เรื่องจริงเรื่องจริงก็รู้สึกเออโอเคนะอ่ะไปต่อไปต่อนะ คืออยากให้ทำงานโดยสุจริตนะ แล้วก็ เนี่ยพี่มันก็ได้เงินปีแรกได้เงินได้ได้แค่เก้าอ๋อยี่ยี่ห้าพอปีที่สองก็เซ็นสัญญา ก็เซ็นสัญญาคือหัวหัวหน้าเรียกไปเรียกไปคุยว่าเออโอเคนะเธอผ่านโน่นนี่นั่นก็เรียกไปคุยเรียกไปคุยอีกก็ได้ต่อสัญญาอีกปีหนึ่งเงินเดือนก็ขึ้นมาอีกสิบเซน เอ้ยไม่ใช่สิบเซนห้าสิบเซนก็เป็นห้าสิบเซนก็เป็นเก้ายูโรเจ็ดสิบห้าใช่ปะและอีกปีก็ขึ้นอีกห้าสิบเซนก็เป็นสิบยูโรคือครั้งสุดท้ายที่พี่มาดามจันออกก็คือสิบยูโรยี่สิบห้าเซน <laughs> เหมือนจะเยอะนะเหมือนจะเยอะแต่ก็ทำเพราะว่าสนุกสนุกแล้วก็มีพลังเยอะสนุกเพราะอะไรรู้ป่ะไม่ต้องไปนี่ไม่ต้องไปไปเรียนเออพี่มาดามจันแบบคือเราเรียนมาเยอะแล้วสี่ปีแล้วเครียดก็เลยไม่ไปเรียนไม่ไปเรียนนะโอเคมีคนมา นะโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวพี่มาดามจันมาเล่าต่อเนาะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะโอเควันนี้บ๊ายบาย